ว้าว สบายดีหนุ่มๆ
สบายดีพี่น้อง
ป๊าดโธ่ หล่อๆ ทั้งนั้น อ้าว มีชะนีเฒ่านำตัวหนึ่ง
จองไปแล้วพี่น้องเอ้ย จอยบ่มา
จะแม่นมึงหมานเนาะ
อีจอยน่ะแต่งตัวเลิศเลออยากมานำ
พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็อยู่ที่อันเถียงนาครอบครัวลูกหกแล้วก็เลื่อยโลด เสียงเฮาน่ะดังกว่าเสียงซุมเจ้าตอกอีก <laughs> ช่างก็เร่งมือเต็มที่ หากสุดแต่หลบฝนบ่ทันมื้อคืนนี่ เปียกอึกกระทึกอยู่
ฝนตกมันเฮ็ดบ่ได้
พี่น้องเยอะแยะมากมาย เจ๊สายแดกจัดให้ จากไสนี่เฮย จากเมืองนอกพุ
เดนมาร์ก
ป๊าด ต้องแม่นหยังละบัดนี้ เสื้อเหลืองอมเติมอยู่
เมืองนอก แล้วก็
เมืองไทยเมืองลาวเฮานี่แหละ
คน
เอ้า อ่ะเกย ทำไมเห็นแต่ห้า พู้นหกนะอยู่เทิงพู้นพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ อ๋อ สาธุ ผู้ที่หกเห็นบ่เทิง เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีก
ให้กับ
มื้อนี้เจ๊ก็ได้ของมาฝาก มาม่งมาม่า
ต้องขอบใจหนุ่มๆ พี่น้องเอ้ย คันบ่ได้หนุ่มๆ นะ โอ้ย เอามาบ่เบิด
ค่ะ
ตกขี้ตม เบิ่งในส่ง
สู้ไปยังทางนั้น นะ ยับเข้าไปบัดนี้ ยับเข้าไปทางในพู้น หันหน้ามาพี้ อันนี้นะสิเฮ็ดเป็นเฮือนครัวพี่น้องเอ้ย เออ นี่สิต่อใหม่บ่นี่ บ่ เออ ต่อมาเฮ้ย เฮ็ดเป็นซานเด้ แม่นนั่นแล้ว เฮ็ดเป็นซานออกมาเลยหม่องนี้
ได้เนาะ เลยเป็นประโยชน์ก็เลยบ่ต้องตัดมัน
เฮ็ดเป็นซาน
สบายดี
อ๋อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ ที่ได้มาช่วยเหลือ
โซลาร์เซลล์
นี้กับ
เออ ติดอยู่เทิงสังกะสีบ่ โซลาร์เซลล์
ผู้ที่หกพี่น้อง ให้เบิ่งหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวผม
แปดคน
แม่น แปดคน โอ้ยเนาะ
น้อยมันเห็น
ดีใจหลายๆ ที่ได้มาช่วย
<laughs>
บ่เคยได้แบบนี้
ให้สุขภาพเข้มแข็ง ให้ร่ำรวย
ได้เฮือนครัวใหม่ ได้ห้องนอนใหม่ อยากได้หยังอีกบัดนี้ ยังอยากได้หยังอีกอยู่
บอกมึงดูอยากได้หยังอีกบ่
อยู่
รถหยังนะ เออ รถไถนา <laughs> ก็แม่นหั้นแหละ มันได้ใส่อันนั้นอยู่แล้วเนาะ
เฮ็ดนา ยืมรถ
เพิ่นมาเช่ารถเพิ่นมา
แล้วก็ได้ ยาก
โอ้ย รถจักรเด้ บ่อยากได้ติ
รถจักรก็อยากได้เนาะเนาะ
มันจำเป็นอยู่รถจักรนะ
ก็จำเป็นอยู่ ไปมาแล้วมันไว แต่รถไถเฮ็ดนาก็ได้อยู่ หากมันช้า ลางเทื่อลูกอยู่ในไฮ่ในนา เจ็บไข้ได้พยาธิก็ไปหาหมอ
ตะ
แล้วก็มันช้า เป็นหยัง
เวลาอยากไปหาหมอนะมันช้าบ่
ยืม
สั่งได้ชุ
อุ๊ย บ่มี
หัวอีกเด้ จ้ะ จ้ะ
เออ
จ้ะ จ้ะ
เวลาไปยืมเขาเจ้านะเขาปฏิเสธว่ามันฮั่วมันหยังไปติ เออ ก็แม่นแหละเนาะ เฮาบ่มี
เฮ้ย หืนออกดังคันแข้วหน่อย เฮ็ดจักหน่อยนะ คันแข้วคัน
อยากได้รถจักรแน่
เฮาสิเอาเมือได้เนาะ
มา
ให้อยู่บ่
โอ้ย แล้วก็เบิดสุผู้สุคนที่มา
เด็กดูเจ๊
ดีมุก
เอาลูกเขาแดดให้
พี่ พี่ พี่
น้ำก็ผู้ข้าก็ดีมุกดีใจหลายๆ น้ำใส
มากอยู่นี่รถนี่
มากผู้ข้า สีก็งามเนาะ โดย
เอาอยู่บ่เฮ้ย เขามักอยู่
เอาอยู่บ่รถนี่ ฮะ แคน
แคนเอานะแม่ลูก
เอาอยู่บ่รถจักรนี่
มาก มาก เพิ่นว่า ขอบคุณ ขอบคุณแม่ลูก นบมือ นบมือ
โอ้ย ขนลุกดิ
พูดแนมไปทางกล้อง ขอขอบมุกขอบใจหลายๆ เด้อสิ เว้าดังๆ
เจ๊
ขอขอบมุกขอบใจหลายๆ
งามบ่
เด้อพ่อแม่พี่น้อง
หืม
เพิ่นได้มามอบรถให้ผู้ข้าแล้ว ผู้ข้าก็ดีใจหลายๆ และขอให้หมู่เจ้าร่ำหมู่เจ้ารวยกว่าเก่าเด้อ ร้อยเท่า
มันอาจสิบ่ได้ยินพี่น้องเอ้ย เสียงอาจสิเบา
ความเจริญเด้อ
คิดว่าสิได้อยู่
ผู้ข้าก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ปานนี้ แล้วก็ได้แบบนี้ ผู้ข้าก็บ่เคยได้ ก็ดีมุกดีใจหลายๆ
เซอร์ไพรส์พี่น้องเอ้ย เซอร์ไพรส์ ไปซื้อมาให้ตั้งแต่มื้อเช้าพู้น อันนี้นะ ไปซื้อกับอันน้องต้า กับน้องมิด ไปต่อราคาจนปากสิจีก <laughs> หลุดอยู่ บอกไปแล้ว ในคลิปก่อนหน้านั้น
ดีใจ
เสียใจบ่เด้อ คันเสียใจแล้วเอาคืนนะสู รถนี่
ดีใจแฮง
บ่ บ่ ก็ได้ว่าให้เสียใจที่ได้รถซะดอก
ดีแล้ว บัดนี้ไปนี่ก็สบาย
จึงได้พาลูกพาเมียไปหาหมดหาหมอ ไปนั่นไปนี่
เวลาจำเป็นเนาะ
เวลาจำเป็นซื้อนั่นซื้อนี่
โดย
ไปบ้านไปเมืองสบาย
ขี่รถไฟไปมื้อเช้า
เข้าบ้านก็
ขี่รถกู
ส่วนมากน่ะสิขี่รถไถหั้นเด้ ไปกันสามคนกับรถไถ
ไถอยู่ฮ่มไม้
ใช่ เออ ผู้อยู่ผู้
เต็มรถไถพุ้น
มานั่งมึงดูฮะ มานั่งเอาเสิร์ก เออ เอาเลิกเอาไส้มึงดู รถใหม่ได้นี่ ผู้พ่อหั่นแหละ มานั่งเบิ่ง
เจ้าว่าสิซ้อนกันกับเมียผู้จัก มาซ้อนกันเบิ่งดูว่าเป็นจังใด
เอาลูกอัดเบิ่งบ่
ป้า ติดสามล้อด้วยกันนี่
ไอ้แคนมานั่งมึงดู มันสิอัดได้จักคน
มาดูไอ้แคน
ไอ้แคนมานั่งทางหลังพ่อดูฮะ จมมา ตะ เออ เม็ด มานั่งรถพี่ลูก
อาย
เออ นั่งเบิ่ง
ก่อนแล้ว ก่อนแล้ว
โอ้ย อัดได้แต่สามคนเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สี่คนได้อยู่
อ๋อ
ผู้ข้าก็ดีมุกดีใจหลายๆ
แนมขึ้นมา แนมขึ้นมา
พ่อใหญ่บอยเพิ่นมาช่วยเหลือ แล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ เบิดสุผู้สุคน ผู้ข้าก็ได้แล้ว รถจักรแล้ว คันสีแดง
แดงดำ
สีดำ แดงดำ
ราคานะ เฮาบอกไว้แล้วเด้อพี่น้อง ตั้งแต่คลิปแรก
ดีมุกดีใจหลายๆ ขอขอบคุณ
ดีใจอีหลีอยู่เดี๋ยวนี้
ดีใจหลาย
ดีใจคือบ่เห็นยิ้มเด้
โดย ขอขอบมุกขอบใจหลายๆ เด้อ
แคน แคนดีใจอยู่บ่
แคนดีใจอยู่บ่
ฮะ
คุณเพิ่นแม่ลูก นบมือลูก
ขอบคุณเด้อป้าลุง
ขอบคุณเด้อป้า
เออ
ขอบใจหลายๆ เด้อ
รถคันแรกบ่นี่
โดย คันแรก
ยังบ่ทันเคยมีบ่
ยัง
เออ
ลูกเลี้ยงลูกมาดีเนาะ
ยอมรับ
ยอมรับเลย
เดี๋ยวสิถ่ากินข้าวกับไอ้แคน ถ่ากินข้าวเที่ยงกับไอ้แคนกับแม่มื้อนี้ เดี๋ยวสิให้ไอ้แคนอันเฮ็ดกับข้าวสู่กิน อ๋อ เจ้าสิเฮ็ดอยู่ แคน
แคน
หึ เจ้าสิเฮ็ดอยู่บ่ หึ กระทะนะมีอยู่ ซื้อมาให้พอแฮงคือบ่ใช้ เอาไปไว้ในไส ไว้ในถุงอีกแหละ
โดย เพิ่นว่าบ่แพง
โอ้ มาทอดไข่ใส่หม้อแกง ไปนั่งหม่องเก่าพุ้นแล้ว ล้างมากะลุยขี้ตมคือเก่าเนาะ
แม่น
ทางเปื้อนแฮง
เส้นทางฝนตกเมื่อคืน มันเปื้อน
ซื้อกับน้องต้าน้องมิตร ได้ผู้ลูกชายกกพุ่นน่ะ บวช
ขอบคุณหลายๆ ที่มาเป็นสะพานบุญให้ แล้วก็ได้มามอบเครื่องอยู่เครื่องกิน
ขอบพระคุณทุกคนที่
ใจที่ในชีวิต
ช่วยเหลือ เก่าเขาแต่ใหม่เฮาเนาะ อันนี้เนาะ
โดย ผู้ข้าก็บ่เคยได้แบบนี้ ดีมุกดีใจหลาย
ซื้อมาเซอร์ไพรส์ บ่ได้บอกก่อนหน้านั้น
ขอขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อทุกคน ขอให้เจ้าร่ำเจ้ารวย
น้องแนนขับเป็นอยู่บ่รถจักร หึ หัดขับ หัดขับให้มันเป็น เวลาพ่อแม่ใช้ไปซื้อนั่นซื้อนี่จะได้ไป บ่ซั้นมันก็สิได้ขี่แต่รถถีบหั้นเด้
ขี่รถถีบ มาตลาด
ผู้ล้างก็ล้างไปจอดไว้ฮ่ม เขารักษาของดีว่ะ สมแบบเขาอยากได้อีหลีเด้ คันนี้ก็ล้างดู๋ๆ เด้อ คันนี้นะ ให้บ่
ให้บ่
เป็นหยังคือบ่ให้
เป็นหยังคือบ่ให้ แพงบ่ แพง
แพง เพราะคือบ่เบิ่งน้องมื้อวานนี้ เบิ่งขี้เลื่อยเต็มน้องอยู่
ซ่างก็ยังบ่เห็นเลย
ซ่างก็ยังบ่เห็น ถูอยู่กาดกาดอยู่ อันนี้นะ สามารถขึ้นไปนอนได้เลยพี่น้อง เฮ็ดเป็นบ่อนนอนอันนี้นะ อันนี้นะครัว ครัวแน่ บ่อนกินข้าวนำหั้นแหละ
เหมาะดี
มันก็สิแน่นแน่บาดนี้นะ ตัดอยู่ สิตัดอยู่ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่ไว้ใจแล้วก็เชื่อใจในโตเฮาเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ ที่ทำบุญผ่านเฮา เฮาก็บ่มีหยังสิตอบแทนเนาะ นอกจากความว่าขอบพระคุณหลายๆ ครับ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ เดี๋ยวสิถ่ากินข้าวตอนเที่ยงกับแม่แคนมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ยังบ่ทันเห็น ช่องบ่าวต้า ช่องน้องมิตร ช่องบ่าวโม ช่องน้องเดือน เจ๊สายแดก
ช่องน้องมวยพี่น้อง
โอ้ย